สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี แซ่บแบบ mom มาแล้ว เห็นบอกค่ะกำลังย่างหมูสามชั้นเลยค่ะ ย่างหมูสามชั้นนะคะ เนยใส่เนยนิดนึงนะคะ ย่างหมูสามชั้นใส่เนยนะคะ ย่างเนยหมูสามชั้นเออเนาะแบบนี้ดีกว่าสิตำแตงค่ะมื้อนี้แล้วก็กินย่างหมูสามชั้นเอาหมดย่างหมูสามชั้นมาอวดก่อนจ้า สายคอลลาเจนนะคะ มาทางนี้มาทางนี้ มาเด้อมาเด้อ สวัสดีค่ะ มามากินข้าวนำกันหลังจากที่ย่างหมูไปแล้วนะคะ นี่เลยค่ะได้ตำแตงนะคะตำแตงมามาเจอยังบัดนี้ คอลลาเจนย่างค่ะ หมูสามชั้นย่างนะคะเนี่ยค่ะ เนาะมีกระดูกมาด้วยนะจ๊ะกระดูกหมูด้วย แล้วก็มีสามชั้นย่าง แล้วก็มีน้ำจิ้มนี่ค่ะ น้ำจิ้มหมูสามชั้นนะคะ น้ำจิ้มแจ่วเฮ้าเนี่ยแหละค่ะใส่พริกพริกผงนะคะน้ำมะขามเปียกแล้วก็ข้าวคั่วนะคะหอมๆเลยค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะบัดนี้นะ มากินข้าวค่ะ มากินข้าวพี่น้องแมวทั้งหลายนะคะ นี่จ้ามาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกทุกท่าน สวัสดีค่ะแซ่บแบบ mom มาแล้ววันนี้นะคะเลิกงานแล้วก็มาฮ้อนห่อนอยู่เยอรมันมื้อนี้คุณมื้อนี้มาพามากินตำแตงค่ะแล้วก็หมูสามชั้นย่างเนาะสิให้เบิ่งค่ะ มันมันมันเต็มจอบ่ได้เนี่ยค่ะ หมูสามชั้นย่างอ่ะสักคำกินให้ดู อืมอร่อยแล้วก็ตำแตงได้น้ำจิ้มน้ำเนี่ยค่ะ หมูสามชั้นนี่ค่ะ อืม เห็นบ่น้ำจิ้มด้วย อืม กับสลัด อืม <laughs> อันนี้ลองให้เบิ่ง <laughs> นะคะ ก็จะไปคำต่อไปนะคะ ฝากหน่อย ฝากหน่อย ฝากกด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะ กดไลค์ ถ้าชอบก็กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจ้านะคะ มาจ้ะ มากินของน้ำกันค่ะ ข้าวร้อนๆเลยอืมข้าวร้อนๆเลยจ้ะอืมตำแตงก็สิใส่มือบ่ได้ดอกค่ะก็สิใส่ช้อนนั่นล่ะเนาะ ก่อนอื่นขอกิน หมูสามชั้นนะคะ กับ น้ำจิ้มแจ่วก่อนนะจ๊ะ ตามด้วยผักจ้ะ อืม ตามด้วยข้าว มาเด้อจ้ะ เลิกงานมาแล้วก็หิว นะคะ อืมค่ะ ตำแตงมันต้องกับไข่ต้มใช่ไหมแต่ไม่ค่ะวันนี้ใส่คอลลาเจนค่ะ อือฮึ อืม แซ่บ อืม ตำแตงลงไป เอาหมูสามชั้นลงไปเฉยๆนะคะ นี่นะคะ อืม นี่จ้า อืม หยุดบ่อยู่ความแซ่บ กับความใหญ่ไปนะ มีกระดูกหมูนะ ค่ะ อืม อร่อยมาก สดตำแตงค่ะ อืม มื้อนี้เยอรมันเตะเนาะฟุตบอล กินข้าวแล้วก็สิไปนั่งเชียร์บอลได้บัดนี้ นะคะนะคะ นี่จ้ะ ดูค่ะ เห็นไหมคุณ ไป มาเด้อจากฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งยุโรป ฝั่งเอเชียแล้วก็สหรัฐนะคะ อืม แซ่บแซ่บ อืม อร่อยจริง อุ้ยข้าวหก นี่ค่ะ อืม ไผเป็นสายคอลลาเจนมาทางนี้เด้อจ้า ทางนี้เป็นสายคอลลาเจนโดย เทรทรู <laughs> อืม อืม ตำแตง ตำแตงนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นค่ะ อืม แซ่บมาก อืม มึงอ่ะ หมูสามชั้นค่ะ ใส่ผักลงไปเนาะคะ ใส่น้ำจิ้มลงไปจ้ะ นี่ค่ะ นะคะ เห็นบ่เนี่ยห่อไปเลยค่ะ ยัดค่ะ <laughs> แซ่บ ฟิน อืมสุดยอดมาก อืม อืม มาเด้อไผสิกินน้ำมาเด้อมาเด้อ กินผู้เดียวคือเก่า <laughs> นะคะนี่ค่ะ ไปค่ะ อืม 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 แซ่บ บ่ตายบ่ตาย ได้คอลลาเจนกับน้ำปลาแดกนะคะ คลิปนี้ก็สิฝากไปแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะมาค่ะมากินด้วยกันไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย